สวัสดีครับ เดี๋ยวเบิ่งหมูอ้วนเด้อ ที่ให้มันคาบมีดไปไว้เถียง มันคือสิ นั่นมันถ่าแล้ว มาเอา มาเอา เร็วเร็ว มันแสดงดูนี่ มาเอาอยู่บ่นี่ เอาอยู่บ่นี่ นี่อ้วน อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วนมาเอาดูนี่ นั่นน่ะ อ้วน อ้วน เอา โอ้ย ขายหน้าเด้ นี่แหม นี่แหม มานี่ นี่ มาเอานี่ เอาไว้เถียงนะลูกเด้อ แม่นหยังอยู่ในปากเนี่ย โอ้ย อยากอีหยัง เอาไหม เอา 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 เอาไว้เถียง เอาดีๆ ไปย่างมัน ไปเด้อ มันเอามีดแล้ว ว่าจะเอามีดไปไว้เถียงให้พ่อ ไว้มาเบิ่งดู มาเบิ่งดู อ๋อ ที่โดเก่งแท้บ่ คันใส่บัดเอาแนวอื่นบ่ โอ้ เก่งแท้บ่ บาด คือเก่งแท้ งามเด้เนาะ พุ่น ถ่าได้ไหมล่ะ ถ่าแน่ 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 มีดไปไว้เถียงแหม คิดเรื่องแล้ว มีดไปเถียงเด้แหม ทางพี้ ทางพี้ พี้ ไปทางไหน ทางไหน โอ้ย คือคักแท้วะ เชิญเอากล้องเนี่ยเพิ่น ไม่ถ่าได้ไหมเรา ย่างไว้หลายแม่ง กล้องบ่เห็น ย่างไว้หลายกล้องบ่เห็น เอาไว้ใส่น้อแม่ โอ้ หน่อบงเป็นหน่อแล้วตัว หน่อบงน้อยเป็นหน่อแล้วแม่วัน เร็ว โอ้ เสียงกบใหญ่ เสียงกบใหญ่แม่โดดไปเอา มันสะท้อนแสง มันบ่เห็นอ้วนแม่ ถ่าแน่ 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 โอ้ย ผลงานเพิ่น ลองใส่ลองเบิ่ง มันสิใส่ได้บ่ ปรากฏว่ามันใส่ได้อีหลี มาพี้ มาพี้ ไสล่ะ ย่างลัดแล้ว ย่างลัดแล้ว เอา วางไว้ไสบัด วางไว้ไสบัดนี่ แม่งวางไว้อีหลีน่ะ โอ้ย บ่สมบูรณ์เลยมึง